ข้อสามใหญ่ ร้านขายเสื้อสำเร็จรูปของสตรีแห่งหนึ่ง จำหน่ายเสื้อขนาดตามเบอร์ต่างๆในหนึ่งสัปดาห์ได้ดังตารางตัวนี้ เบอร์เสื้อเบอร์เก้าขายไปได้เจ็ดตัว เบอร์ 10 ขายไปได้ห้าตัว เบอร์ สิบเอ็ด เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสาม เบอร์ สิบห้า ขายไปได้ตามตาราง เขาบอกว่า คนส่วนใหญ่ซื้อเสื้อเบอร์อะไร
อ่า
เบอร์สิบสามเอ้ยเบอร์สิบสองครับ
เพราะ
เพราะ
ขายได้มากที่สุด
ซื้อขายได้มากที่สุดสิบ
ขายได้มากที่สุด
อ่า
สิบตัว
ตัว
ขายมากที่สุด สิบ ตัว จริงๆ แล้วข้อมูลชุดนี้มันเหมือนกับอะไร เหมือนกับ เหมือนกับ
มา
ฐานนิยม
นี่คือการเขียนตารางที่ออกมาให้ดูดี
เหมือนฐานนิยม
ทำให้เรามองง่าย แต่ก่อนเป็นตารางหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
เป็นเหมือนฐานนิยม
หน้าตาก่อนเป็นตารางคืออย่างเงี้ย เก้า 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 เก้าเก้า
อ๋อ
เจ็ด
เก้า ทั้งหมด
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เจ็ด โอ้โหน่าเกลียดว่ะ
สิบ สิบสิบ
เยอะ
สิบ สิบ ทั้งหมดห้าตัว
โอ้โห
สิบเอ็ด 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 ทั้งหมดหกตัว
ก็มั่วไปมามั่วไปมา
เห็นภาพไหมครูกำลังจะชี้ให้เห็นภาพอะไร เห็นภาพว่า เพราะเป็นแบบนี้ไง
เขาเลยจำให้
เราจึงดูเลขตรงนี้ได้เลยว่า อ๋อ สิบสอง สิบ ตัวคือซ้ำเยอะที่สุด
อืมง่าย
ใช่ไหม เพราะนั้น สิบสอง คือฐานนิยม ก็คือนิยมตัวนี้
อ๋อ
ทำให้ดูแล้วเข้าใจง่ายขึ้น
อืม
นี่คือคำถามข้อ สามจุดหนึ่ง ตอบฐานนิยม นิยมก็คือ สิบ ข้อ สามจุดสอง โจทย์ถามว่า เฉลี่ย
มาแล้วเฉลี่ย
เฉลี่ย นี่มีกี่วันเนี่ย หนึ่งวัน สองวัน
สองวัน
สามวัน
เจ็ดวัน
สี่
เจ็ด
สี่ ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ดวัน เฉลี่ย แต่ละวัน ขายได้กี่ตัว
เอาจำนวนตัวทั้งหมดมาบวกกันเลย กี่ตัว และหารจำนวนวัน
ใช่ใช่ใช่
จำนวนเนี่ยบวกมาเลย
จำนวนตัวทั้งหมดเนี่ย บวกกันเลยเนี่ย ช่องเนี้ย กูใช้สีเขียวนะ
อ๋อ
วันที่หนึ่งขายได้เจ็ดตัว วันที่สองขายได้เท่านี้ จำนวนตัวทั้งหมดบวกกันทั้งหมดเลยแล้วหาร บวกกันเสร็จหารด้วยเจ็ดแล้วก็ตอบเลย
เจ็ด
ก็แค่นั้น
เท่ากับอะไรไม่รู้หารเจ็ด สิบ
ไปดูข้อสี่ครับ
ยี่สิบ
ถัดไปข้อสี่ ข้อสี่มีตารางมาให้ เขียนตารางตามครูเลยนะครับ แต้ม
อืม แปด
ความถี่ คำว่าความถี่ก็คือจำนวนคนนั่นแหละ หรือจำนวนตัว เห็นความถี่ไม่ต้องไปตกใจนะ มันคืออย่างนั้นเลย มีสอง สาม สี่ ห้า หก จำนวนแต้มลูกเต๋าครับ ทดลองทอดลูกเต๋าแล้วได้แต้มออกมาดังต่อไปนี้ จำนวนแต้มที่ได้สองเนี่ยออกมาสี่ครั้ง ออกมาหกครั้ง ออกมาหกครั้ง สิบสองครั้ง สิบสามครั้ง ยี่สิบครั้ง สิบหกครั้ง สิบครั้ง หกครั้ง สี่ครั้ง และแต้มสิบสอง สามครั้ง ผลรวมของจำนวนครั้งทั้งหมด total เลย ก็คือร้อยครั้งครับ ทอดลูกเต๋าไปร้อยครั้ง ออกมาเป็นแต้มสอง สี่ครั้ง ออกมาเป็นแต้มสาม หกครั้ง ดังต่อไปนี้นะครับ ความถี่ก็คือจำนวนครั้งนั่นแหละ ตัวหรือครั้งก็ว่ากันไปนะครับ เป็นคนเป็นตัวเป็นครั้งของความถี่ จะได้ไม่ต้องตกใจในข้ออื่น ที่มาดู จงหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยต้องทำไง
เอา
ค่าเฉลี่ยเอาจำนวนความถี่
ความถี่ทั้งหมดมาบวกกัน ได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
แต้มสอง ออกสี่ครั้งเนี่ยน้ำหนักมันสี่
เดี๋ยว
แต้มสามน้ำหนักมันหก ค่าเฉลี่ยของแต้ม
อืม
ต้องจับมันคูณกัน
เอาบวกมันคูณกัน
เออใช่ใช่
สองคูณสี่ สามคูณหก
คูณหก
เก็บไว้ เก็บไว้ สี่คูณ หก เก็บไว้ จับทั้งหมดมา บวกกันให้หมด ที่จับคูณกันอย่างเงี้ย ได้เท่าไหร่ หารด้วยหนึ่งร้อย มันจะออกมาเป็นแต้มเฉลี่ยออกมา
อืม
ตรง สี่จุดหนึ่ง คำถามเรื่องค่าเฉลี่ย ต้องเอาถ่วงน้ำหนัก คูณกันแบบถ่วงน้ำหนักก่อน
อ๋อ
คูณกันแบบถ่วงน้ำหนักก่อน บวกกัน แล้วหารด้วยหนึ่งร้อยครั้ง โอเคไหม
อ๋อโอเคฮะโอเค
โอเคนะ ดูดีนะ ข้อสี่ซีเรียสนะ ตกลงคำว่าค่าเฉลี่ยผ่านไปแล้วนะ ต่อไป
อืม
คำถามถัดมาเขาถามว่ามัธยฐาน
มัธย
มัธยฐานคือกึ่งกลางถูกไหม ถูกไหม มัธยฐานคือกึ่งกลาง
ครับ
หมายเหตุของการมัธยฐานคือต้องเรียงตัวมาจากน้อยไปมากก่อนใช่ไหม
ครับ
ข้อมูลตัวนี้เสมือนว่า ดูดีนะ มองภาพมันนะ ข้อสี่เนี่ย กูใช้สีแดง ข้อสี่ที่ออกรูปตารางเนี่ย ก่อนเป็นตารางมันต้องหน้าตาอย่างนี้สิ สอง สอง เอ้ย สองทั้งหมดสี่ตัว และสามทั้งหมดหกตัว จริงไหม
ครับ
มันคือภาพนี้สิ จริงไหมครับ สอง สี่ตัว สาม หกตัว มันคือภาพนี้
จริงครับ
อย่างนั้นก็ต้องหากึ่งกลางเนี่ย
โอ้
นี่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าหกเจ็ดแปดไล่ไปเรื่อยจนถึงตัวที่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
โอ้
ตัวนี้คือตัวที่ร้อยจะหากึ่งกลางก็ระหว่างตัวที่ห้าสิบกับตัวห้าสิบเอ็ดสิ จริงไหม
อ๋อครับ
อ๋อเอาไว้พวกนี้บวกกัน
จริงไหมเราก็ต้องไล่ไปเรื่อยไปหาตัวที่ตำแหน่งที่ระหว่างห้าสิบกับห้าสิบเอ็ดมันอยู่ตำแหน่งไหน ดูนะครับ
เลขเยอะเลย
ตรงนี้จบแต้มสองตรงตำแหน่งที่สี่ จบแต้มสามตรงตำแหน่งที่
หก
สองเฮ้ย
สิบ
โอ้สิบ
สิบ
โอ
อ๋อสิบห้ก
สิบหก
จบแต้มสี่ตรงตำแหน่ง
ยี่สิบแปด
สิบหก
ที่สิบหก
สิบหก
จบแต้มสิบ
แปด
แต้มห้า
ยี่สิบแปด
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 แล้วก็สามสิบ
สามสิบเอ็ด
สามสิบ
เอ็ด
สี่
สอง
สามสิบเอ็ดหรือสี่สิบเอ็ด
สิบสี่สิบเอ็ด
เฮ้ยสิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
ห้าสิบ
หกหก
เอ้ยโหเกิน
หกสิบ
เออหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
ก็
เราอยากได้ตำแหน่งที่ระหว่างห้าสิบกับห้าสิบเอ็ดถูกไหม แต่มันอะไร
สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบเอ็ด
มันเป็นสิบสาม เป็นสิบสาม
มันเป็นมันเป็นมันเนี่ย มันตรงนี้มันจบที่สี่สิบเอ็ด แล้วมันก็ทั้งหมดก็คือแต้มเจ็ดเจ็ดยาวเหยียดไปเลยจนจบคนที่หกสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้มาตรฐานคือ แต้มเจ็ดครับ
หืมทำไมถึงเป็นเจ็ดอ่ะ
เออใช่ เอาก็ตั้งแต่สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบเอ็ดมันเป็นเจ็ดหมดเลย
อ่า
ตั้งแต่สี่สิบสองถึงหกสิบเอ็ดตำแหน่งที่สี่สิบสองเป็นต้นไปถึงหกสิบเอ็ดเป็นแต้มเจ็ดหมดเลยมันก็คือมาตรฐานไง
งงไหม
ไม่
ง่ายมาก
ใช่ใช่
เพราะ
หนึ่ง คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ดคนที่แปดคนที่เก้าคนที่สิบกึ่งกลางคือใครครับ
ห้าจุดห้า
กึ่งกลางคือ
กึ่งกลางคือคนไหน
หก
สามคู่แปด สี่คู่เจ็ด ห้าคู่หกกึ่งกลางคือคนที่ห้าจุดห้า
ห้า ห้าจุดห้า
เพราะฉะนั้นวิธีการหากึ่งกลางของข้อมูลมาตรฐานทั่วไปคือตำแหน่งไหน ต้องเอาหัวบวกท้ายหารสอง จริงๆแล้วตัวท้ายก็ได้ตำแหน่งไม่ต้องหัวท้ายไม่ต้องสองไม่ใช่ขอโทษทีต้องเอาสิบบวกหนึ่งหารสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะตามหลักของข้อนี้นะครับ จะหาตำแหน่งมัธยฐานตำแหน่งมัธยฐานต้องเป็นคน ที่ หรือครั้งที่ หนึ่งร้อยจดครับบวกหนึ่งหารสอง
หนึ่งร้อยหนึ่งหารสอง
โอ้ใช่ใช่
ตำแหน่งมัธยฐาน คือ ตำแหน่งที่ จำนวนผลรวมบวกหนึ่งหารสอง จดนะครับจดอีกทีหนึ่งจะได้ไม่กันงง ครูใช้คำว่าตำแหน่งนะ ตำแหน่งมัธยฐาน คือตำแหน่งที่ จำนวนครั้ง บวกหนึ่งแล้วหารสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้จำนวนครั้งคือร้อยครั้ง ถูกไหม บวกหนึ่งหารสอง ร้อยเอ็ดหารสองก็เป็น ห้าสิบจุดห้า ตำแหน่งที่ ห้าสิบจุดห้า คือตำแหน่งมัธยฐาน เพราะฉะนั้นเราก็เดินไปที่ตำแหน่ง ห้าสิบจุดห้า พบว่าตำแหน่งที่ ห้าสิบจุดห้า มันได้แต้มเป็นเจ็ด
เจ็ดอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ห้าสิบจุดห้าตรงกับนี้ กับเจ็ด
เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปข้อหนึ่ง
ไปไกล
ที่หาตำแหน่งมัธยฐาน ปกติเราใช้วิธีจับคู่เอาใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่จับคู่ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าใช่ไหม มีเก้าตัวบวกหนึ่งเป็นสิบ
ว่า
หารสอง สิบหารสองได้ห้า ก็คือเดินไปตำแหน่งที่ห้า
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตอบตัวนี้
อ่า
อืม
ไม่ต้องจับคู่แล้วนะ ข้อ หนึ่งจุดสี่ มีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว สิบตัว มี สิบ ตัว สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด
ลบหนึ่ง หารสอง
หารสองได้ ห้าจุดห้า เดินไปตำแหน่ง ห้าจุดห้า เพราะนั้นเริ่มเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
จุดห้า
ห้าจุดห้า ตรงนี้ไง
โอ้
เข้าใจไหมวิธีการ
เข้าใจ
ครับ
เพราะนั้นพอกลับมาที่ข้อนี้ มีร้อย ร้อยบวกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยเอ็ดหารสอง
ห้าสิบ
เป็น ห้าสิบจุดห้า
จุดห้า
เพราะนั้นเดินไปตำแหน่งที่ ห้าสิบจุดห้า เดินไปตำแหน่งที่สี่ เดินไปตำแหน่งที่ สิบ เดินไปตำแหน่งที่ สิบหก เดินไป ยี่สิบแปด เดินไป สี่สิบเอ็ด เดินไป หกสิบเอ็ด โอ๊ย เดินเกินเว้ย เดินไป ห้าสิบจุดห้า มันอยู่ตำแหน่งที่ได้แต้มคือ เจ็ด
ระหว่างสี่สิบเอ็ดถึงหกสิบเอ็ดนี่คือ
เจ็ดหมดเลย
เจ็ดหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
พอผ่านสี่สิบเอ็ดไปก็เป็นเจ็ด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 
สี่สิบสองเป็นต้นไป เจ็ดหมดเลย ยัน หกสิบเอ็ด
อ๋อ
แล้วพอ หกสิบสอง ถึงเป็นแต้มแปด
อืม
อืม
นี่คือตารางตัวนี้มันบอกเราอย่างนั้น
แล้วถ้ามันมาก่อนอันที่สองอ่ะถ้ามันมาก่อนอันเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีทาง
ไม่มี
อืม
ร้อยบวกหนึ่ง
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อคลิปไปในข้อห้า เพราะเดี๋ยวข้อห้าจะมี